สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้วันสงกรานต์นะครับ ก็ใครเล่นน้ำก็ดูแลตัวเอง ขอให้มีความสุขกับวันสงกรานต์นะครับ ก็มา Reaction นะฮะ ทีเซอร์เปิดฉาก ซี เอฟ สอง สองจุดศูนย์ นะ ไปเลย เอาดังดัง
うわあ、見て見て。
อืม
ここが英比地区だ。
อืม คาบสมุทรที่
海を見下ろし、
มีแต่ตึก
崖の上に立つ工事の産地。
เฮ้ย น้องเปลี่ยนชุด
かつてはこの世の楽土と言うたが、
เราจะได้ เออ เราจะได้เปลี่ยนชุดหรือเปล่า ขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย
あいにく。
โอ้ เสียงภาคเจ๊เหรอ เสียงภาคใครวะเนี่ย
初恋よりうんうんかまよ。ご賞味あれ。
เฮ้ย เฮ้ย คนนี้น่ารัก คนนี้น่ารัก
ねえねえお兄ちゃん、あっちあっち。
น้องสายกิน เฮ้ย นี่แพนด้ามาด้วยแล้ว
この色艶は絶対本物よ。確かにのどかで平和なとこだね。
六分街とは違った風情がある。ただ、
ถ้าเปลี่ยนทั้งชุดนะสุดยอดเลยเนี่ย
ここは見た目ほど穏やかではなさそうだ。裏には何か。
フォローでトラブルですか？
เฮ้ย
いや、フォローに始まり、
เนี่ยครับตัวเทพปังต่อ
市外に及ぶ災いさ。
อ่า อันนี้หมาตัวเดิมครับ หมาตัวเดิม
災い？
トップスの連中は地区の工事市場を独占し、ここに繁栄をもたらす気だ。その行く末は分かったもんじゃない。
โอ้แง้มเงี้ย เสียงภาคใครนะ
過ぎた欲は
ไม่ใช่เสียงภาคเคียน่าอย่างที่หลายๆคนคิดนะฮะ
虚無だ。
หรือหรือใช่ไม่รู้
なんだか謎めいてますね。
この土地には隠し事があり、そのすべてが明るみに出たとき、隠し事は最悪の種となろう。
ยังเพิ่งตื่นเลย
頭がこんがらがっちゃいそう。
หายนะก็เป็นได้
なに、
あ。
この調査で霧を晴らしてみせる。
つまり、まだなんとかなるってこと？
いかにも、どんな障害があろうと、道義を貫き、心に従い。
อ๋อ
さすれば、一切禍根は塵と化す。
เอามีวิชาวิชาเงาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
そんなことがあったんだ。なんとも忘れがたいね。
เฮ้ย ไขอ่ะ ฮายามินด้วยนะภาคนี้อืมต้องย้อนไหมเออย้อนแล้วก็ไอ้นี่เนี่ย <coughs> แบบอิงอิงย้อน
Look at that!
Welcome to Waifei Peninsula. Upon this oceanside cliff is where New Eridu's Porcelain originates.
อืมอันนี้เสียงฉบับฉบับ อิง
If all were peaceful, this would be a perfect place.
โอ้โหแต่มุม
Unfortunately...
ดูเอาเดินเข้ามา
Bala Bala Tong Soy! Come and try something sweeter than love!
เฉาก๊วยป่ะเนี่ยเอ้ยอันนี้เอาหน้าทำปกคลิปอยู่
Why? Why? Look over there!
You can never go wrong with this place. Died and fake.
เออเมืองจีนมันจะไม่มีแพนด้าได้ไงวะ
Look at this color. And this one.
จริงจริง
It definitely seems relaxed and peaceful here.
Sure is different from sixth Street. But this area might not be as peaceful as it looks. There's more than meets the eye.
Has something happened in the hollow again?
No.
นี่เป็นตัวอะไรกระต่ายอ่ะเออมันไม่ใช่แมวนะ หู
The omens originate in the Hollows, yet true calamity lies within the city itself.
หูแบบกระต่ายนะ มีฮูดหมาเลยคนข้างๆ
Calamity?
คนนี้ตัวอะไรอะเนี่ย
Tops monopolizes all porcelain-related trade here,
อืม
allowing business to boom.
คนขวานี่ใส่ชุดแบบ เอ็น พี ซีอะแต่
But no one can predict what consequences
เจนเฮ้ย โอ้นี่ <coughs> โอ้ยเสียงเฮ้ยนี่ซีดเหรอซีดมันหุ่นทั้งตัวเลยหรือหรือแบบคนนี้ก็ซีดด้วยคนข้างๆอ่ะที่โคตรเท่ฮะ
predict what consequences that will bring.
เออเพิ่งดูชื่อต้องย้อนจริงด้วย
Greed leads to disaster.
ตัวลายด้วยนะ
Seems real mysterious.
อ๋อเผยองค์กรมันขึ้นว่าเฮ้ยสัญลักษณ์องค์กรหรือเปล่า
A secret lies beneath the ground here. Perhaps when
ใช่ด้วยโอ้คือคนยืนกันด้วยซ้ำมีดาบนะฮะมีดาบมีอะไรเงี้ยไม่รู้ลืมใส่ cursor หรือเปล่าเลยไม่
the truth comes to light, that secret
เลยไม่ชี้ อืมนี่แล้วก็ซาร่าคน เดิม
may very well be the origin of calamity.
มันลัทธิไอ้ที่เขาพูดว่าผมลืมชื่อละ
It sounds so complicated.
Fret not.
Hmm?
This investigation will make things right.
So,
อืมเดินกับ
we can still turn things around, right?
เดินกับ เดินกับน้องเสือพี่หมีเมื่อกี้
Indeed.
มีอะไรไม่รู้อ่ะ
Regardless of the obstacles, all you need to do is follow your way. All evil shall be shattered.
เอาตรงไหนเป็นปกคลิปดีเดี๋ยวเอาน้องน้องด้วยแหละหลายคนน่าจะเอาตรงนี้ขึ้นปกแล้วผมเอาน้องเสือนี่เป็น Void Hunter หรือเปล่าเขาบอกคนเมื่อกี้คือเก่งระดับ Void Hunter นะ
That's what happened.
ไม่แน่คนเนี้ย
It sounds truly unforgettable.
เหมือนจะเปิดแต่ก็ยังกักสมกับเป็นโฮโยครับประมาณนี้ครับตื่นเต้นนะตื่นเต้นรอ สองจุดศูนย์ นะฮะเจอกันขอให้ทุกคนโชคดีครับ